Jeep Grand Cherokee SRT สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV สมรรถนะสูงที่มาพร้อมกับขุมพลังอันดุดันดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และเทคโนโลยีล้ำสมัยรถรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเร็วแรง และความสะดวกสบายในการขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรดด้วยการออกแบบที่หรูหรา และระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลัง Grand Cherokee SRT ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่ดีที่สุดในระดับไฮเอนด์ ใต้ฝากระโปรงของ สองพันยี่สิบห้า Grand Cherokee SRT เป็นเครื่องยนต์ หกจุดสี่ ลิตร V แปด Hemi ที่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ Quadra-Trac ซึ่งช่วยให้การขับขี่มีความสมดุลระหว่างความเร็วและการยึดเกาะถนนรถคันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ทำให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่เร็วที่สุดในกลุ่มเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบและช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับตามสภาพถนนเพื่อความนุ่มนวลหรือเพิ่มความแข็งแกร่งในการขับขี่แบบสปอร์ต Grand Cherokee SRT สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และดุดันกระจังหน้าทรงเจ็ดช่องอันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep ถูกออกแบบใหม่ ให้มีความโฉบเฉี่ยวไฟหน้า แอล อี ดี Matrix เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนกันชนหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ออกแบบมาให้รองรับสมรรถนะสูงระบบเบรกประสิทธิภาพสูงจาก Brembo ช่วยเพิ่มความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีปลายท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างทรงพลัง ภายในห้องโดยสารของ Jeep Grand Cherokee SRT เต็มไปด้วยความหรูหรา และเทคโนโลยี ล้ำสมัย เบาะหนัง Nappa และหนังกลับ Alcantara พร้อมโลโก้ SRT เพิ่มความสปอร์ตหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Harman Kardon สิบเก้า ลำโพงมอบประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบจุดสาม นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลสมรรถนะรถแบบเรียลไทม์เช่นแรง G-Force อัตราเร่ง และอุณหภูมิของเครื่องยนต์ Jeep Grand Cherokee SRT สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดบอดและเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง Blind Spot Monitoring Recross Traffic Alert ระบบช่วยรักษาเลน Lane Keep Assist กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Cherokee SRT เป็น SUV สมรรถนะสูงที่ผสมผสานพลังขับเคลื่อนที่เหนือชั้นความหรูหรา และเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันไม่ว่าคุณจะต้องการ SUV สำหรับขับขี่บนทางหลวง หรือออกไปผจญภัย บนเส้นทางออฟโรด Grand Cherokee SRT พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ และเหนือระดับหากคุณกำลังมองหา SUV ที่ทรงพลังและหรูหราในเวลาเดียวกันรุ่นนี้คือคำตอบที่ดีที่สุด